สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะเสาร์อาทิตย์นี้ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็มีอยู่บางคู่ให้ได้ลุ้นกันนะฮะแล้วก็มีฟุตบอล FA คัพนะฮะก็ตอนนี้เดี๋ยวคู่ของแมนยูกับเลสเตอร์ซิตี้จะเตะเป็นคู่สุดท้ายนะครับผมเพราะว่า3คู่แรกเรารู้ผลไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งแมนซิตี้ก็ผ่านฉลุยเข้ารอบถัดไปนะฮะ เชลซีก็เอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ฮะแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองครับเหลือระหว่างซิตี้ไม่ใช่เลสเตอร์ซิตี้กับแมนยูนะว่าใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมสุดท้ายนะครับผมซึ่ง ผลประกบคู่รอบรองชนะเลิศเนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงตอนที่แมนยูกับเลสเตอร์เตะพักครึ่งครับเดี๋ยวเขาจะจับฉลากกันตอนนั้นเลยฮะเดี๋ยวแมนยูจะได้รู้แล้วล่ะว่า ถ้าสมมติว่าผ่านเลสเตอร์ไปได้นะครับผมก็จะได้รู้ทันทีเลยว่าจะเจอกับใครนะก็11ตัวจริงออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปถึง11ตัวจริงเดี๋ยวผมสรุปผลให้นิดนึงนะฮะคู่เมื่อหัวค่ำเนี่ยเชลซีชนะเชฟยูไป 2-0 นะครับผมก็เป็นทางโอลิเวอร์นอร์วูดทำเข้าประตูเต็งแล้วก็เชลซีมาได้อีกลูกจากฮาคิมซีเยกนะแล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาเตะกันอยู่2คู่ครับเมื่อกี้โอ้โหเห็นสกอร์ก็เลยไปนั่งดูไฮไลท์แม่ เจสซี่ลินการ์ดครับยิง1จ่าย2ครับลูกแรกยิง volley อย่างสวยครับให้เวสต์แฮมขึ้นนำอาร์เซนอลนะฮะแล้วก็มาจ่าย1ลูกให้ อะไรนะไอจาร์ลอตโบเวนยิง 2-1 ครับเรียกได้ว่าตอนนี้โอ้เจสซี่ลินการ์ดนี่ลงแล้วก็ยิงให้ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดแทบจะทุกเกมเลยนะถือว่าแม่ โอ้ มันมีความมั่นใจดีอย่างนี้นี่อยากเอากลับมาช่วยแมนยูมากๆเลยทีเดียวนะฮะกลับมาที่คู่ของแมนยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวจะเตะตอนเที่ยงคืนตรงนะฮะก็ถ่ายทอดสดผ่านช่อง beIN Sport นะฮะ11ตัวจริงของเจ้าบ้านครับตามรายชื่อเนี่ยขึ้นต้นมาใช้ระบบ 3-4-1-2 นะฮะก็มีแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูปะกหลัง3ตัวมี คาก้าโซยูชูจอห์นนี่อีแวนแล้วก็ เวสลีย์โฟฟาน่านะฮะส่วนมิดฟิลด์4ตัวมีคาสตันเย่เป็นวิงแบ็กขวานะแล้ววิงแบ็กซ้ายเป็นมาร์คอัลไบตันแล้วก็คู่กลางเป็นตีเลมองกับวินเฟรดเอนดิดี้นะฮะแล้วก็หน้าต่ำเป็นอายเซ่เปเรสหน้าคู่ใช้เจมี่วาร์ดี้กับทางอีเฮนาโชครับอีเฮนาโชช่วงนี้แม่ง มึงยิงทุกเกมเลยฮะเรียกได้ว่าโหดโหดจริงๆนะฮะฟอร์มในช่วงนี้นะฮะส่วนทางฝั่งแมนยูไนเต็ดของพวกเราครับมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมมีการ rotation นักเตะเพียบเลยนะฮะก็วันนี้ผู้รักษาประตูยังเป็นดีนเฮเดสันเหมือนเดิมครับปากหลัง4ตัวแบ็กซ้ายวันนี้ใช้อเล็กซ์เตเลสด้านขวาเป็นวันบิซาก้าแล้วก็คู่กลางเป็นแม็กไกวร์กับลินเดเลิฟนะฮะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับเป็นเนมันยามาติชกับเฟร็ดแล้วก็มิดฟิลด์3ตัว playmaker เป็นพอลป็อกบาครับขวาเป็นกรีนวูดฮะแล้วก็ด้านซ้ายใช้ดอนนี่ฟันเดเบคครับจริงๆ ผ่านการเล่นจริงอาจจะเอาฟันเดอร์เบกไว้ตรงกลางก็ได้แล้วก็ดันพอปอกบาไปเล่นหน้าซ้ายครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้เป็นอองโตนี่มาซิยาวนะฮะ ตัวสำรองครับแมนไม่ใช่ทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนเลสเตอร์ก็มีแดนนี่วอร์ด ดานิเอลอามาตี้ฮัมซาชาวดรีนัมปายเมนดี้เดนิสแพรสคริสเตียนฟุกลุคโทมัส ทักโกโลอะไรเนี่ย ลาเชเบล่าครับผมแล้วก็วันเทดาเลแคมเบลนะครับผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยครับส่วนแมนยูตัวสำรองมี เดเกอาครับคาวานี่บูโดอามัดเดโลเดนเนเจมลุคชอเบนดอนวิลเลียมแอ็กเซลตัวเซเบ้แล้วก็สกอตแม็กโทมิเนนะก็ไม่มีรายชื่อของมาคัสแรชฟอร์ดครับเพราะว่าน่าจะยังไม่ฟิตนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้เที่ยงคืนนี้มาลุ้นกันนะครับผมจะอยู่ทั้งช่วงพักครึ่งครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปพักครึ่งเนี่ย แมนยูจะ รู้นะครับผมว่าจะเจอใครในรอบรองเพราะว่าเขาจะมีการจับฉลากด้วยแล้วก็เดี๋ยวหลังจบเกมมาลุ้นกันว่าแมนยูจะผ่านไปได้เปล่าก็ ฤดูกาลนี้เนี่ยเดี๋ยวดู head to head นิดนึงนะฮะระหว่าง แมนยูกับ เลสเตอร์ รู้สึกเกมล่าสุดจะเสมอกันไป 2-2 ที่ King Power Stadium นี่แหละนั้นเนี่ยแมนยูพลาดเองครับในการประกบตัวไอ้เจ้า ไข่วะที่แม่งเจ็บลืมชื่อ ลืมละ <laughs> ติดอยู่ริมฝีปากก็มาโดนยิงในช่วงท้ายเกมประกบกันไม่ดีนะฮะก็เลยทำให้ แมนยูแม่งโดนตีเสมอไปวันนี้แมนยู rotation นักเตะหลายๆคนก็ถือว่า ฟอร์มก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับเพราะว่า ตัวหลักๆอยู่ข้างสนามกันเต็มถ้าสมมติครึ่งแรกเนี่ยไปไม่รอดดูทรงไม่ค่อยดีนะฮะสู้เลสเตอร์ไม่ได้อาจจะได้เห็นแบบพวกบูโน่ลงมาพวกลุคชอลงมามากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูนะ ทักทายนิดนึงฮะคุณ FKRT บอกสวัสดีครับคุณประกาศสิทธิ์บอกสวัสดีครับแอดคุณเจสซี่นึงครับบอกแมนซีจะเอาทุกแชมป์เลยไหมครับเนี่ยก็ ถ้าเป็นไปได้ผมว่าแมนซิตี้คงจะเอาทุกแชมป์แหละแต่ว่าที่ยากหน่อยผมว่าถ้วยใหญ่ถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะดูเหมือนน่าจะเป็นเต็งหนึ่งนะแต่ ผมเชื่อว่าพวกบาเยิร์นพวกนี้ก็ไม่น่าจะปล่อยให้ง่ายเชลซีอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ฮะผมว่าแมนซิตี้ไม่ง่ายหรอกที่จะคว้าแชมป์ทุกรายการครับแต่ต้องบอกว่าปีนี้ก็มีโอกาสสูงนะเพราะว่า พรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะลอยลำไปแล้วนะแล้วก็เหลือ FA ครับ เข้ารอบรองไปแล้วไอตัวลีกครับก็ไปรอนัดชิงกับสเปอร์นะก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกัน คู่ของเวสต์แฮมกับอาร์เซนอลสกอร์อัปเดตในตอนนี้ โอ้โหอาร์เซนอลไล่มา 3-2 แล้วนะฮะ เครกดอสันทำเข้าประตูตัวเองนะครับผมไอ้เครกดอสันนี่มันเหมือนเพิ่งจะทำเข้าประตูตัวเองเนี่ยนะเจอกับ Nohn United เองนะนี่ทำเข้าประตูตัวเองแล้วครับโอ้ต้องบอกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอุตส่าห์นำ 3-0 ก่อนนะแต่ว่าตอนนี้โดนอาร์เซนอลไล่มา 3-2 แล้ว ขอบคุณคุณประกรณ์ครับอัปเดตให้ฟังนะคุณแบ็กสูตรชาแนลบอกว่าถ้า DKR ไม่อยู่แมนยูอาจจะได้แคสเปอร์ชไมเคิลก็ได้ครับโอ้ยแคสเปอร์ไม่มาแคสเปอร์น่าจะอยู่เป็นตำนานของเลสเตอร์ซิตี้ดีกว่านะครับผมดีกว่ามาแมนยูแมนยูตอนนี้ ถ้า DKR คือแรงจูงใจที่ DKR จะไปจากแมนยูนะผมว่าข้อแรกๆเลยก็คือเรื่องครอบครัวครับเพราะว่าตอนนี้เมียกับลูกอ่ะอยู่ที่สเปนครับไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษนะครับผมก็ ถ้า DKR จะย้ายออกผมว่าน่าจะกลับสเปนนั่นแหละแล้วก็ไปอยู่กับลูกกับเมียนะครับแล้วแมนยูก็อย่างที่บอกก็คงจะดันดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยแหละเป็นโกมือหนึ่งแล้วก็มือสองก็ลองดูว่าจะซื้อใครมาเพิ่มหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้ DKR เป็นมือหนึ่งใช่ไหม ดีนมือสองมือสามเป็นลีแกนอายุเยอะแล้วเดี๋ยวก็คงมาเป็นโค้ชนั่นแหละแล้วก็อันดับ4เป็นนาธานบิชอปก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมว่ายังไง DKR ก็น่าจะย้ายทีมแหละอาจจะปี2ปีนับจากนี้นะเพราะว่า โอเล่กุนนาร์โซชาดูแล้วน่าจะดันดีนเฮนเดอร์สันเป็นมือหนึ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับผมถ้าสมมุติว่าโซชายัง คุมทีมอยู่อีกในระยะยาวนะครับผมเชื่อว่าน่าจะ ปั้นทีมชุดใหม่ขึ้นมานะฮะก็อย่างที่บอกไปก็วันนี้แมนยู <coughs> ต้องรับมือกับความเร็วของเจมี่วาร์ดี้แล้วก็ความร้อนแรงของอีเฮนาโชนะครับผมเดี๋ยวมาดูรอดูว่าเนมายามาติชเนี่ยจะ คือทางบอลเนี่ยมาติชเนี่ยดีนะ ส่วนทางเฟร็ดก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าการที่เล่นแบบต่อเนื่องเนี่ยดูซิว่าเฟร็ดจะล้าหรือเปล่านะครับผมแล้วก็วันนี้ไม่มีบรูโน่นะให้บรูโน่พักก็มาดูฟอร์มของดอนนี่ฟันเดเบกกันหลังจากที่หลายๆคนก็เอาใจช่วยนะเพราะว่าโอ้โหนั่งสำรองจนแบบตูดด้านหมดแล้วนะก็วันนี้ได้โอกาสลงตัวจริงหวังว่าจะทำผลงานได้เข้าตาโซชาสักทีนะคือจะเห็นได้ว่าแมนยูเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงฮะคือ ใครที่อ่านตามข่าวอ่ะอย่างที่บอกเราไม่ได้เห็นภายในทีมนะว่าแบบในทีมเขามีการกระตุ้นเขามีการซ้อมแล้วเป็นยังไงเราอาจจะแบบไม่ต้องไปกังวลแทนอย่างหลายๆข่าวออกมาว่าเอ้ยตอนนี้ฟานเดเบกแบบอาจจะแบบถูกขายออกไปเงี้ยคือถ้าเรามองในมุมของโซชาในหลายๆคนที่ผ่านมาถ้ายังอยู่ในแผนการทำทีมนะ ผมว่าต้องรอดู ในเกมต่อๆไปหรือในฤดูกาลหน้าว่าเอ้ยนักเตะคนนี้มันจะพัฒนาฝีเท้าได้มากน้อยแค่ไหนถ้าทำได้ดียังไงโซชาก็ส่งลงแน่นอนดูอย่าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆเดนเนอร์เจมส์ตอนแรก เล่นก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่แล้วหายไปนานมากเลยนะพอกลับมาอีกทีหนึ่งโอ้โหความเร็วที่มีอยู่จากเดิมอยู่แล้ว1คือ2ขยันไล่บอล3เดนเนอร์เจมส์เนี่ย แม่ง ที่ผมสังเกตเห็นนะเก็บบอลได้ดีมากขึ้นแล้วจังหวะพาบอลไปทะลุคู่ต่อสู้เนี่ยดูดีมากขึ้นมีการเปิดบอลเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษมากขึ้นจะเห็นได้ว่านักเตะของแมนยูเนี่ยมีพัฒนาการไอ้คนที่หายไปนานๆบางทีมีพัฒนาการมากขึ้นแล้วโซชาก็จะเริ่มส่งลงสนามมากขึ้นอย่างตอนนี้ ถามแฟนแมนยูผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ถามของผมเองผมมองว่าเดนนี่เจมส์เป็นอีกหนึ่งคนที่ สามารถที่จะลงมาเปลี่ยนเกมให้ Nohn United ในสถานการณ์ที่มันคับขันหรืออึดอัดได้นะครับผมถือว่าถ้าใครจะไว้ใจโซชาในระยะยาวผมว่าก็เดี๋ยวต้อง รอดูกันยาวๆนะสำหรับฟอร์มของเดนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะกลับมานิดนึงก็อย่างที่บอกแผนด้านกลาง วันนี้มีฟันเดอร์เบกมีพอบ็อกบาเล่นได้ดีเมื่อตอนช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้รอดูฟอร์มของฟันเดอร์เบกนะแล้วก็อองโตนี่มาซิยาครับมีอย่างน้อยมีพอบ็อกบากลับมาฮะ French Connection ฮะระหว่างนักเตะฝรั่งเศสด้วยกันน่าจะมีการจ่ายบอลการส่งบอลหากันที่มากขึ้นแล้วถ้าวันนี้มาซิยายิงได้ก็น่าจะสร้างความมั่นใจครับแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับที่จะผ่านจอห์นนี่อีแวนไอ้เจ้าโซยุนชูแล้วก็โฟฟาน่าอะไรพวกนี้นะก็วันนี้ต้องพิสูจน์อีกทีนึงนะว่าทีมสำรองแมนยูจะเล่นกันได้ไหลลื่นมากขึ้นหรือเปล่านะครับ กลับมาที่คอมเมนต์ครับคุณแม็กซ์สุดบอกว่าโรเมโรล่ะครับไม่อยู่แล้วเหรอครับตอนนี้ โรเมโรไม่อยู่ในแผนการนำทีมนะแล้วก็ ตอนนี้กลับไปอยู่ที่อาร์เจนตินาแล้วล่ะน่าจะรอหมดสัญญากับ Nohn United แล้วก็ย้ายไปร่วมทีม ที่อยู่ในอาร์เจนแทนนะครับผมเพราะว่าก็ โซชาไม่เอาอ่ะ <laughs> คนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อ่ะคิดดูปีที่แล้วโรเมโรเล่นก็ดีนะปรากฏว่าบอลถ้วยเข้ารอบรองแม่ง ไปให้เดเกอาลงหมดเลยนะฮะคุณเอเอ็มยูแต่บอกว่าเดย้ายเพราะว่าค่าเหนื่อยแพงครับก็เป็นไปได้นะเพราะว่าตอนนี้จริงๆเดเกอาเหลือสัญญากับแมนยูประมาณ 2-3 ปีนะถ้าผมจะไม่ผิดก็อย่างที่บอก เรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยแมนยูก็ยังพอจ่ายไหวแหละแต่ว่าถ้าเดเกอาย้ายไปก็จะ save ค่าเหนื่อยไว้ค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะเพราะว่าเดเกอาคนหนึ่งเนี่ยจ้างนักเตะแบบระดับ 100,000 ปอนด์เนี่ยได้ 2-3 คนเลยทีเดียว คุณประกอบบอกว่าแมนยูจะเฉือนครับคุณอนุชาบอกว่าวาดี้ มันจะมีวาดี้กับฮาวิบานผมจำได้ละคนที่ตีเสมอแมนยูเมื่อตอนพรีเมียร์ลีก 2-3 เดือนที่แล้วไอ้ฮาวิบานวันนี้ไม่มีฮาวิบานไม่มีเจมส์มาดิสันก็เกมอาจจะดู drop ลงไปนะแต่ว่าผมเชื่อว่าเลสเตอร์ ยังมีดีที่กองหน้านี่แหละ ความเร็วน่าจะปวดแมนยูได้พอสมควรเลย คุณแบ็กสูตรบอกว่าวาดี้เห็นอายุเยอะแต่ไวนะครับประมาทไม่ได้ตรงนี้ใช่ฮะวาดี้แม่งชอบยิงแมนยูด้วยก็ยังไงก็ต้องระวังคุณแอมยูแต่บอกว่าเพิ่งแต่งงานไม่พักบ้างเลยเหรอครับ จริงๆก็เหนื่อยนะโอ้เมื่อวานนี้บอกตรงๆว่าผมเหนื่อยมากเลยปวดเมื่อยแม่งโดนเพื่อนเจ้าสาวแม่งให้วิดพื้นนี่ผมยังปวดไม่หายเลยนะนี่ปวดไหล่ด้วยเนี่ยผมก็แบบ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปถ้ามันไม่ไหวผมก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปบางคลิปเลยเพราะว่าเหนื่อยจริงๆตอนนี้คือปวดหลังมากๆเลยนะ คุณแบ็กสุดบอกว่าเดนเจมกับวาดี้ใครเร็วกว่ากันครับ ถ้าถามผมนะเดี๋ยวเดนเจมแม่งเร็วกว่าวาดี้ ถ้าเปรียบเทียบอะไรนะคุณแอมเลยบอกว่าทีมเราความฟิตเป็นรองครับคือวันนี้ความฟิตแมนยูน่าจะพอสู้ได้นะเพราะว่าหมุนเอานักเตะตัวสำรองลงมาเพียบเลยนะฮะ คุณแอมแต่บอกว่าเพื่อนเจ้าสาวมีใครโสดบ้างครับก็มีทั้งโสดแล้วก็ทั้งไม่โสดฮะก็สลับกันไปบางคนก็มีลูกแล้วฮะคุณแม่สุบอกว่าทำไมวิดพื้นล่ะครับโดนแก้ก็ปกติจะมีพอแห่ขันหมากใช่ไหมมันก็จะเป็น step กั้นประตูอ่ะก็ที่จะมีเพื่อนเจ้าสาวมากั้นนะผมก็จะโดนแบบหลายๆเมื่อวานผมโดนไปประมาณ6ด่านมั้งโดนร้องเพลงโดนตะโกนบอกรักโดนวิดพื้นโดนแบบอะไรวะไอ หมุนอะไรหมุนเขาเรียกว่าอะไรวะลืมชื่อไอที่หมุนรอบตัวแล้วทำให้มึนๆอ่ะ ผมว่าแม่งเมื่อยเลย แมนยูเตะตอนเที่ยงคืนนะครับผมเดี๋ยวผมทวนนิดนึงนะครับผมสำหรับ11ตัวจริงนะฮะระหว่างคู่แมนยูกับเลสเตอร์ซิตี้ครับเจ้าบ้านมาในระบบ 3-4-1-2 ครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงหลังจากลงสนามจริงครับวันนี้ใช้โกเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล ปากกาลามีโซยชูจอห์นนี่อีแวนแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่าปากกาลากองกลาง4ตัวครับรวมถึงวิงแบ็คครับวิงแบ็คขวาเป็นคาสตันเย่วิงแบ็คซ้ายเป็นมาร์คอัลไบตันแล้วก็คู่กลางเป็นตีเลบองกับเอ็นดีดีฮะแล้วก็ตัวทำเกมเป็นอายเซ่เปเรสร่วมกับหน้าคู่อย่างเจมี่วาร์ดี้กับอีเฮนาโชนะฮะส่วน Nohn United วันนี้ rotation เพียบเลยฮะบีดีเทนเนสันเป็นโก แบ็กซ้ายเป็นอเล็กซ์เตเลสแบ็กขวาเป็นวันบิซาก้าคู่กลางแม็กไกวจับคู่กับลินเดเลิฟแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับ2ตัวเป็นเฟร็ดกับเนมยามาติชนะฮะ มีพอป็อกบาเป็น playmaker ร่วมกับดอนนี่ฟานเบกแล้วก็เมสันกินวูดหน้าเป้าใช้ทางอองโตนี่มาซิยาตัวสำรองของเลสเตอร์เนี่ยมีแดเนียลวอร์ดแดนนี่วอร์ดนะฮะแดเนียลอามาตี้แฮมซ่าชาวรีนัมปายเมนดี้เดนิสแพรสคริสเตนฟุกลุคโทมัส ทักโกล่าเลชาเบล่าครับแล้วก็วอนเต้ดาเลแคมเบลฮะส่วนแมนยูมีเดเกอาคาวานี่บูโน่อามัด ดานิเอลเจมลุคชอแบนดอนวิลเลียมแอ็กเซลโตเซเบแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะฮะก็เตะตอนเที่ยงคืนตรงนะครับผมดู ขอบคุณ แบ็กสูครับปั่นจิ้งหรีดใช่ขอบคุณมากขอบคุณคุณบาสิผมก็นึกตั้งนานแม่งอะไรวะเนี่ยโดนปั่นจิ้งหรีดผมโดนปั่นจิ้งหรีดแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็พวกแขกผมอ่ะที่เดินตามหลังมาแม่งโดนปั่นจิ้งหรีดกัน10 กว่าคนเลยว่ะ <laughs> ก็ดีครับสนุกดีฮะก็ประมาณนี้แหละเลยเดี๋ยวตอนพักครึ่งครับเรามาดูว่าครึ่งแรกแมนยูจบในสภาพแบบไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าแมนยูจะเจอไม่ใช่หมายถึงคู่ของแมนยูกับเลสเตอร์ใครที่ชนะจะไปเจอใครในรอบรองชนะเลิศครับเพราะเขาจะจับฉลากกันในตอนพักครึ่งของแมนยูนั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้ขอไปนอนพักแป๊บนึงฮะแล้วเดี๋ยวตอนพักครึ่งเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ